ช่องแจ้งข่าวดีนางเอกดังเพิ่งแต่งงานล่าสุดท้องแล้วจ้า วิกหมอชิตช่องเจ็ดสีเผยผ่านโพสต์ในอินสตาแกรม ซี เอช เจ็ด Heart Drama Society ประกาศข่าวดีว่านางเอกสาวเนยปภาดา ที่เพิ่งควงแขนเจ้าบ่าวนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดกำลังจะได้เป็นคุณแม่มือใหม่ หลังตั้งท้องลูกคนแรกเรียบร้อย โดยเผยข้อความว่ายินดีกับแฮชแท็กเนยปภาดาคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ แฮชแท็ก repost เนยปาฟาดาวิทวาเลนไทน์แรกที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน จากนี้จะมีอีกหนึ่งหัวใจเข้ามาเติมเต็ม คำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ Happy Valentine's Day ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกันนะคะ สำหรับเนยปภาดาปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีมีผลงานเด่นๆ เช่นเกาะรักกลหัวใจและกำลังถ่ายทำละครเสาห้า